พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะได้กล่าวถึงกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไปให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างชาติว่าการเลือกตั้งของไทย 24 มีนาคมไม่โปร่งใส โดยพลเอกอนุพงศ์บอกว่าจะขอพูดในฐานะของเจ้าหน้าที่ซึ่งได้ติดตามสถานการณ์การเลือกตั้งรวมถึงการนับผลคะแนนอย่างใกล้ชิดเพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เองก็กำลังดำเนินการอยู่นะคะขอให้ทุกคนใจเย็นๆเพราะตามหลักการหากมีการทุจริตต้องมีโทษตามกฎหมายอีกทั้งหน่วยเลือกตั้งมีประมาณ 92,020 หน่วยทั่วประเทศพื้นที่ไหนที่มีปัญหาไม่ว่าจะนับผิดบัตรเกินหรือว่าบัตรขาดก็ต้องมีคนรับผิดชอบและจะต้องมีโทษจำคุก ดังนั้นอย่าเพิ่งไปสรุปค่ะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่โปร่งใสเพราะว่าอาจจะทำให้ประเทศวุ่นวายได้โดยปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นนะคะถึงกรณีของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรค่ะ
อยากจะให้ พี่น้องประชาชนได้คิดในแง่ดีนะครับ การที่จะสั่งการให้ใครไปทำอะไรเนี่ยมันไม่มีทางทำได้เลย ผมยืนยัน 92,320 หน่วยเลือกตั้งเนี่ยที่จะให้มีกรรมการเรียกกกน.เนี่ยทุกหน่วย การที่จะให้ไปทำอะไรไม่ทำอะไรเนี่ยคงจะไม่ได้ทุกคนต้องรับผิดชอบตามกฎหมายแล้ว อย่างที่ผมเรียนแล้วผมอ่านดูแล้วโทษเนี่ยจำคุกทั้งนั้นเลยนะครับคงไม่มีใครที่จะไป ทำอะไรหรือถ้าทำก็ต้องเอากันให้เจอไม่ใช่ดูข่าว ไม่รู้จริงหรือเท็จหรือยังไง ต้อง ถ้ามีการ ดำเนินการตามกฎหมายถ้าคิดว่ามีหลักฐานแจ้งได้กกต.ต้องสอบกกต.ที่มีอำนาจสอบไม่สอบกกต.คนนั้นก็ต้องผิดด้วยอยากจะให้
ผู้สื่อข่าวก็ถามต่ออีกด้วยนะคะว่าเรื่องของการร่วมรัฐบาลต่อไปจะเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยนะคะว่ามีโอกาสจะร่วมงานกับพลเอกประยุทธ์หรือไม่นั้นพลเอกอนุพงศ์ก็ระบุว่าขอให้เป็นเรื่องของพรรคที่มีเสียงข้างมากในการดำเนินการจับมือรวมเสียงกันเพราะสุดท้ายแล้วอย่างไงซะประเทศไทยก็ต้องเดินไปต่อข้างหน้าเมื่อเข้ามาทำหน้าที่แล้วนะคะก็ต้องทำตามความคาดหวังของประชาชนให้ได้ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจและความมั่นคงแต่ส่วนตัวยังไม่ขอตอบว่าจะอยู่ช่วยงานต่อหรือไม่ค่ะ